สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเติมเปิดแพ็คตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาล Ultimate Birthday Team 1 นั่นเองนะครับเพื่อนๆเทศกาลใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ตัวท็อปเพียบเลย มีอองรี 2 เวอร์ชันเซต94 ตัวหนึ่งราคาเกือบ 10M ลุดกุลิตเซต94 คาร์ลอสโซเปโต 2 เวอร์ชันโลลงบลอง เบิร์กแคมเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาแซมโบทาโลลงบลอง ชุดปกติก็จะมีอย่างเคงมิงซอน skill 5 weak 5บุโยซาก้า 2 เวอร์ชันพี่เมส skill 5 weak 5 เดบรอยเบนเซม่าอเล็กซ์มอร์แกน โรดิโก ตัวตึงๆเพียบเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเติม FIFA Point เปิดแพ็คตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาลนี้กันนะ เป็น ID ของพี่อลงกรณ์เหมือนเดิม ต้องขอบคุณพี่อลงกรณ์มากๆนะ ที่เอา ID มาให้ผมเปิดทำคอนเทนต์ทำคลิปนี้มาให้เพื่อนๆดูกันมีทั้งหมด 12,000 FIFA Point เดี๋ยววันนี้เราจะกวาดเปิดแพ็คที่มันเป็นซองสีชมพูสวยงามแบบนี้ในช่วงเทศกาล FUT Birthday กันให้หมดเลยนะครับ รวมถึงแพ็คดองใน store ตรงนี้ มีอีกเยอะมาก 82 คูณ 20 83 คูณ 10 เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ Birthday ปกติกี่ตัว แล้วก็ Birthday Icon กี่ตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมช่วยไลค์คลิปนี้สิ่งทีเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ก็ต้องไล่เปิดจากถูกๆไปเหมือนเดิมเนาะเริ่มจาก 100 ก่อนเลยนะครับนาโนจัดไปนะครับ เพราะถ้ามันเป็น Birthday มันก็จะเป็นชมพูชมพูเป็นเส้นเลยนะ แต่ถ้ามันเป็นไอคอนอ่ะมันจะวิ่งสีขาว รวมถึงการ์ดที่มันเป็นการ์ด promo เก่า on pack ที่มันเป็น 5 star เนี่ย ตอนนี้มันก็ on ด้วยจะมีเอ็มบัปเป้วีนิซิอุสปูเตลาสอะไรพวกเนี้ย ก็มีโอกาสเปิดเจอด้วยบางทีมีสีวิ่งมา มันก็อาจจะไม่ใช่ตัว Birthday ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นใคร ยังไม่ได้เริ่มนะ เดี๋ยวผมจะนับไปได้เลยถ้าเราได้ตัวแรก อันต่อไปเราก็ต้องเปิดเป็น 500 FIFA Point อยู่แล้วนะครับ อยู่ในเอ่ย500 FIFA Point Essential นะครับ จัดไป Let's go แปงอองรีมาดิ ตัวแรก สเปนกองหลัง double อย่างนี้ double สตาร์กอันนี้เป็นตัวหลอกนะครับ เอ้าหนึ่งตัวนะครับ ได้แล้ว Birthday นะครับเดี๋ยวนับไป นับไปเรื่อยๆ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ พอครับพี่มังกร อุ้ย เซอร์ลอสมาไง มี mini list เข้ามาด้วยเหรอเนี่ย เซอร์ลอสจากเบียริว ตอนนี้มันย้ายไปอยู่เบียริวแล้วเหรอ skill 4 weak 5ตัวนี้น่าจะเก่งนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่เป็นกองหน้าแบบสไตล์แบบเหมือนฮาแลนด์นะผมว่า แพ็คต่อไปที่ผมจะเปิดก็ต้องเป็น Ultimate Birthday Foundation อันนี้เป็นซองแพ็คแบบขายได้ด้วยนะ ถ้าใครอยากได้เงินลองเปิดอันนี้ดูก็ได้นะครับ ไอคอน มาได้แล้ว ไปตอนที่3 มา birthday ชัวร์อังกฤษ แบ็คขวา double อีกแล้วข้างหน้าเป็นตัวทองครับ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย เอาตัวอื่นมาบ้างเหรอ back to back star จริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห มึง โอ้โหตัวอื่นมาบ้างเหรอเพื่อน มีปาลินย่าตัวนี้ด้วยครับ mini release ว้าว นี่ได้เป็น CDM ตัวโหดในพรีเมียร์ลีกที่เป็นราคา steal แน่นอน เพราะว่าปาลินย่าปกติเก่งอยู่แล้วด้วยครับ ค่า physical ค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นกลางรับแบบเหมือนเดแคนไรท์อ่ะ feel เดแคนไรท์เลย คือหนา หนาชนได้ strength เยอะ เออ trade ก็ดีซะด้วยบูเชอร์ pace proven แจม ไปต่อกันที่อันนี้กันเลยนะครับ มาถึง 2,000 FIFA Point กันแล้วนะ อันนี้เป็นแพ็กการันตีแล้วนะ คือยังไงก็มีแต่ว่าจะมี 1 ตัวหรือว่า 2 ตัวอันนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ โอกาสออกเนี่ย มันก็เรียกว่า 100%เลยแหละ แต่เราก็อยากจะลุ้นไอคอนเนาะ อันนี้ไอคอน 9.8%มีการ์ดตั้ง 50 ใบเลยนะครับเพื่อนๆ 2,000 FIFA Point ไอ please ของเลยมาแล้ว อันนี้มันฮีโร่อะดิ มันฮีโร่ มันไม่ มิลินนะครับ ครั้งแรกของคลิปวันนี้ กับเปาโลฟูเตรซึ่งถ้ามันออกน้ำเงินอย่างเงี้ยมันมีตัวเดียวครับที่มันกลับมา on pack นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าใครได้ก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับเพื่อนๆเปาโลฟูเต้ ข้างใน อาจจะมากกว่าหนึ่งไหมเออ ไม่ได้มีตัวเดียวเขาข้างหลังล่ะ ไอคอนมันชอบซ่อนหลัง เออใช่ ไอคอนมันชอบซ่อนหลัง หรือเปล่า อู้ไม่ได้ ไม่ซ่อนด้วย โอ้โห จริง ๆ เหลือ 8,400 ก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดอันนี้1,000อันนี้ 2,000 แล้วก็อันนี้อีก 5,000 แล้วกันก็จะหมดพอดีนะครับสำหรับ 8,000 นะก็จะเริ่มจาก Foundation เลย อันนี้ถือว่าเป็นรอบที่ 2 นะที่เราเปิดอันนี้ในวันนี้นะครับนะไป อุ้ย เฮ้ย อันนี้ Team of the Year เหรอ ปีนี้มะ ปีนี้ เชียมูเซล่า มูเซล่าตอนนี้มูเซล่าถือว่าดีมากแล้วเป็นตัวที่ถ้าเกิดใครมีเงินสักแสนหนึ่งอะ ผมบอกเลยว่าซื้อมันมาเล่นเหอะโหดแน่นอน ตอนนี้มันก็ถูกแล้วนะครับนะเวลานี้ก็คือถูกแล้ว ในแพ็คนี้ก็ขายได้เหมือนเดิม เมื่อกี้ก็ถ้าขายกันก็น่าจะได้สักแสนกว่าๆได้อยู่นะสำหรับซองนี้นะครับ วนกลับมาเปิดเป็นการันตีอันเดิมนะครับ ตอนนี้เปิดไปอ่ะคือเกินครึ่งนึงแล้วนะ ยังไม่ได้ตัวอะไรที่ดีกว่ามิลินโควิกซาวิกเลยอ่ะเป็นไปได้หรอเย่ เป็นไปได้เหรอเพื่อนเอาดีๆมาหน่อยแน่ ผมเอาถ้วยมันกดละ จำเป็นละนักเตะระดับแชมป์โลกไหม ตัวที่5มาแล้ว ที่นี่แก มัน double เดี๋ยวเราลุ้นตัวข้างหลังพลิกมาเป็นเมสซี่หน่อย <laughs> เสร็จแล้วไอ้นี่ที่ผมพูดอยู่มันเพิ่งมาวันนี้ mini release ตัวนี้ไม่รู้แพงหรือเปล่าแต่เราได้ untrade นะอันนี้ไม่น่าถึงแสนแล้วผมว่า นะครับเป็นตัวที่5ตัวที่6แล้วก็ตัวที่7ไปเลยนะครับข้างหลังมีไอคอนไหม1 2ไม่มีครับลาฟินยาไม่ <laughs> เจ็บใจว่ะแม่ง7แล้วนะอ่ะ7โอเค <laughs> ซองใช่จะตัวไหม ทำไม ซองสุดท้ายสำหรับ FIFA Point นะครับซองที่เพื่อนๆใน stream เนี่ยพูดแล้วพูดอีกว่าจัดอันนี้ให้หน่อยจัดอันนี้ให้หน่อยมันค่อนข้างแพงมากๆเลยนะครับ 5,000 FIFA Point พี่อลงกรบอกว่าจัดได้เลยผมก็โอเคพี่อลงกรไฟเขียวก็จัดไปซองนี้จะได้การน้อยนะคือมันจะดีตรงที่มันเรามั่นใจได้เลยว่าเราได้ไอคอนแน่ๆนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับก็คือ 100% เลยแต่ว่าถามว่ามันมีโอกาสจะออกแบบ Birthday อีกตัวนึงด้วยไหมก็ค่อนข้างสูงยังไงมันก็น่าจะมีอีกแหละเพราะว่าซองอ่ะมันเป็นซองแพ็คแบบ85คูณ20แล้วแหละจริงๆแล้วแหละจะมี3ตัวที่การันตีเกิน89ไปด้วยอาจจะได้เป็น rainbow เลยก็ได้นะเพราะว่ามัน 5,000 FIFA Point ได้เลยเผื่อใครไม่รู้ว่า 5,000 ประมาณเท่าไหร่ก็เกือบประมาณ 1,500 ครับซองเดียว 1,500 บาทอะนะมึงต้องให้อองลีเท่านั้นแหละมันถึงจะคุ้ม EA เอาไม่จริงไม่ถึงอองลีก็คุ้มประมาณ M 1อ่ะถ้าได้ตัวเกิน M อะผมว่าคุ้มนะไอคอนเกิน M อะคุ้มเลยโอเค นะครับ 5,000 FIFA Point อ่ะไป แชมป์โลกแล้วไอคอน เชี่ยงยังเป็นเซอร์ล้อออกข้างหน้าแต่มันจะพลิกเป็นไอคอนมา ฝรั่งเศส มันซ่อนอยู่ข้างหลังโอ้โหให้ลุ้นไปอีก ให้ลุ้นไปอีก อยู่ข้างหลังซะด้วย <laughs> อู้ด้านหลังนะ3 2 1อ้ายจริงๆเลยนะเนี่ยอย่างนี้ไม่คุ้มอ่ะ แต่ก็ยังแบบเป็นตัวกลางๆครับ บ้านนี้จะลอยไม่ จริงๆเลยนะเนี่ยตรงนี้300,000เองครับถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะ เพื่อนๆก็ลองไปจัดกันดูนะเผื่อจะได้ตัวดีกว่าผมนี่มี4ตัวเลยถ้างั้นเนี่ยใช่ไหม4ตัวเลยนะครับสำหรับ Birthday เท่ากับว่าเปิดไป 12,000เนี่ยได้ตัวปกติมา11แล้วก็ตัวไอคอน1นะครับสำหรับ 12,000 FIFA Point ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยนะขอโทษพี่อลงกรณ์ด้วยครับที่ไม่สามารถเรียกตัวดีๆมาให้เลยแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวเราจะไปเปิดแพ็คที่เรามีใน store อีกด้วยค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวไปดูกันว่า88 ไอคอน PP นะครับมีเพื่อนๆใน stream มาเปิดนะ SBC ไอคอนใหม่ซึ่งเดี๋ยวผมว่าจะเปิดของพี่อลงกรณ์เหมือนกัน โอ้ยจริ น <laughs> What ผมเห็นคือผมเห็นตั้งแต่แบบตอนที่มันพลิกอยู่ข้างหลังอะคือน้องกดแล้วแบบน้องไม่ยอมหงายหน้ามาให้อะโคตรเดือด โอ้ my god อะไรเนี่ยเลือกสิเลือกสิครับเลือกเดี๋ยวกดผิดพอดีหรอก <laughs> What ตึงกัน ถ้วยในมือผมจะ ถ้วยกดยังไงก็ไม่ออก อย่างตึงดีใจด้วยนะขอบคุณครับ โอเคเปิดนะครับ85คูณ2 Come on นี่สถิติล่าสุดที่เราเปิดกันไปได้นะครับเราเปิดได้ไป11ตัวตัวไอคอน1ตัวนะครับณเวลานี้นะ เอ้ย ตัวที่12 กำลังเปิดอยู่ชิวๆตัวที่12มาแล้วเว้ยเย้แฮกเล็กน้อยๆก็เอาไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้มาถึง83คูณ10แล้วนะของวันนี้ตัวที่14ยังไม่มาใครเอ่ย จอห์นสโตนเหรอ83คูณ10ว้าต่ออีกหนึ่งอัน83คูณ10ตัวที่14ยังไม่มานะครับใครเอ่ยโอ้โห83คูณ10นี่ rate กลายเป็นว่าหนักกว่าอันไหนเลยนะเนี่ย <laughs> Come on EA ไอคอนซ่อนหลังสักทีได้หน่อยนะไม่มีเลย83คูณ10อุ้ยไอแพ็คนี้ไม่ออกเลยเพื่อนๆไม่ออกเลยนะครับแพ็คที่เก็บเอาไว้ใน store rate ไงคือหยาบมากแล้วคือ rate มันต่ำด้วยไงมัน83กับ4กับทั้งซองเลยเพื่อนๆ82คูณ20บ้างล่ะอันนี้แพ็คจากใน SBC นะครับลุย เฮ้ย what double โอ้โห อย่าเอาหัวโขกถ้วย ข้างหลังไอคอน ไม่มี เป่าสะอาดจริงๆนะครับขาวจั๊ว หองอะไรมาเลยตาแทบบอด85คูณ10ละถ้าไม่ออกกูจะเอามึงไปเก็บมานะถ้วย มึงเรียกไม่ดีเลยเนี่ยวันนี้มาดิ มึงอีกแล้วหมอตัวอื่นมาบ้างดิตอนนี้ไม่มีวารานออนแพ็กอะ มีชวายนี่มีบูตาอยู่ไหนหมดวะ ก็ถือว่า rate สูงอยู่ครับแต่ก็ไม่ดีใจอะอย่างเงี้ยไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นของน้องโฟโมสนะน้องโฟโมสมาเติมแพ็ค FIFA Point จัดเหมือนกันนะครับเติมมา 6,000 FIFA Point น้องก็จัดแพ็คไหนบ้างอะลุยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยแพ็คไอคอน PP ขอให้โชคดีครับวันนี้มีการเปิดแพ็คเยอะมากๆหวังว่าจะดูกันแต่จุใจนะครับคุณทุกคนมากๆนะที่เปิดกันทั้งหมดในวันนี้ไม่ใช่ของผมสักอันหนึ่งเลย <laughs> มาดิ ของโฟโมสมา เดลิกซ์เดลิกซ์ วารานจัดวารานให้หน่อยอยากเห็นวารานตัวใหม่มากเลยจัด90ไปอย่างเดือด เดลิกซ์กับวารานมา เชี่ยนี่อีกแล้วตั้งแต่มึงเข้ามา on pack นี่เดินไม่หยุดเลยนะมึงเดินเดินบ่อยเหลือเกินนะมึงเนี่ยเข้ามา on pack แล้วออกมาใหญ่เลยนะเซอร์รส ออกเก่งออกเก่ง เมื่อวานมีมิลินน่ะแม่งออกเยอะมากเมื่อวานน่ะเมื่อวานแม่งออกแบบทุกซองอ่ะนี่เซอร์รอนนี่มาแย่งความรักจากคนอื่นนะเนี่ย5,000 FIFA Point การันตีไอคอนน้องโฟโมสบอกเอาอ่ะ น้องไฟโมสเอาไว้เอาไว้การันตีไอคอนไว้เมสซี่เอาวะ5,000 FIFA Point เลยเนี่ยอันเนี้ย เยอรมันกองกลาง ไอคอนเป็นใคร ไม่ใช่ไอคอนไอคอนอยู่ข้างหลัง ไอคอนอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ของผมก็อยู่ข้างหลัง ที่ผมเปิดได้ฟันนิตรอยอ่ะเอาดิ โอ้โหโคเซ่งเพื่อนไม่เอา5,000 FIFA Point What ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าแผ่วน้องโฟโมที่เมื่อกี้เพิ่งเปิดแพ็คไอคอนไป น้องบอกขอจัดไอคอนด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะสมหวังไหมขอให้โชคดีนะเมื่อกี้ไอคอน500 5,000 FIFA Point ให้ฟานิตลอยน่าโกรธมากเลยนะ ฟานิตลอยหรือโคเซ่น่าจะโคเซ่มั้งเออน่าด่าจริงๆนะ อันนี้แก้ตัวให้น้องหน่อย น้องบอกเอาแม่งให้สุดไปเลย เออ เอาให้สุดไปเลยใช่ โอ้โห โอ้ my god โอ้ใจร้ายมากแม่ง น้องโนเนียมาเปิดไอคอน PP ด้วยอุ้ยนี่มีหลายอันเลยเนี่ยไอคอนเนี่ยน้องบอกขอถ้วยบอลโลกหน่อย อ่ะไป ปลุกเสกให้ นะเดี๋ยวดูหน่อย TY ไอคอนเท่านั้นที่ครองโลก อุ้ยคาซิยาดี คาซิยาดี ดีเลยแหละ เยี่ยม จัดเลย คาซิยาคาซิยาคาซิยา เอาคาซิยาโคตรเหนียว เหนียวมากผมใช้อยู่ในทีมไอดีหลักเหมือนกัน แพงด้วยไม่ถูกบอกก่อน มีน้องกรมาเปิดอีก 6,000 FIFA Point โอ้โห จะเอาจริงเหรอไอ้แพ็คอันการันตีอันเนี่ย ผมยังไม่เห็นใครเปิดได้ตัวดีกว่า 300,000 เลยนะ การันตีอันเนี่ยมันเจ็บหนักนะ 5,000 FIFA Point Ultimate Birthday Icon การันตี โปรตุเกสอีกแล้ว ฟูแลม <laughs> double อยู่แล้วแน่นอน แล้วมันจะไปซ่อนข้างหลังครับไอคอนน่ะ มึงไม่พลิกมาเป็นเมสซี่เป็นซอนไปเลยว่าได้จบไป ไม่ได้อ่ะ ได้แต่ไอ้พวกเชี่ยนี่ทุกทีเลยแล้วเนี่ย เซอร์ร้อนอีกแล้วนี่เป็นตัว ไม่อยากจะด่าจริงๆข้างหลังข้างหลัง โอ้ ดีสักทีแม่ง yes นี่อันคืออันแรกที่ผมรู้สึกว่ารอด วันนี้ตลอดไม่ใช่โคเซ่ไม่ใช่ มีอันนี้อันแรกเลยที่รู้สึกว่ารอดนะครับดีใจด้วยตัวนี้ดีครับ500,000ขึ้นน่ะตัวเนี้ยถือว่าได้อยู่ครับ ดีสักที <laughs> ผมแม่งเก่งรอเลยเนี่ยแบบผมกลัวจะเป็นตัวเดิมๆอีกแม่ง ลุยโลลองบองสวยงามมากนะครับมีจิ้งจอกแอเรียลด้วยอย่างเดือดนะครับดีใจด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับมีอีกไอคอน PP มีอีกมอสเปิดใช่ไหม ได้เลยขอให้โชคดีนะไปแล้ว คันโตน่ามาช่วย save the day โอ้ยเกือบแย่ผมเห็นในสองคนนี้สีเขียวๆมาทีไรผมใจแป้วทุกทีนะครับยังดีที่มีอีริคคันโตน่านะซึ่งราคาเนี่ยถือว่าแพงกว่าค่าทำแน่นอนนะครับสำหรับ SBC นี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูทีมมันอีกทีนะครับขอบคุณมอสมากๆเลย ถือว่าดีนะครับถือว่าดีอยู่ครับโอเคเรียบร้อยนะครับ PP นะ PP Icon นะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้มีโรนินโย มีคาชิยะทันเดอร์อ๋อลืมบอกไปผมระหว่างที่ผมกำลังดูไอ้ซองนี้อยู่เนี่ยผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่า SBC อันเนี้ยมันตัดตัว base ออกไปแล้วครับมันจะมีแค่ไอคอนเวอร์ชัน Thunderstruck ไอคอน Winter แล้วก็ไอคอน TY อย่างเดียว ว้าว สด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  ปิดหน่อยดีกว่า <laughs> เอ้ยดูรูปดูรูปดูรูปโอ้โหย โอ้โหโหโห R9 TY มีแฮม TY มา let's go 3 2 1ไปแล้วตัวแรก <gasps> เชื่อ เห็น Winter มาแล้วอีกแล้ว Winter ทุกทีเลยนะเนี่ย Winter อีกแล้วโอ้ เชียร์เริ่มไม่ น้ำเงินมาตัวสุดท้ายอะเพื่อน Winter อีกแล้ว โอ้โห Winter ทุกตัวเลยนะมึงไหนบอกมี TY กับ Thunder ได้ไงไม่เห็นมีเลยไม่ พังมากนะครับทุกคนโอ้โหปิดไม่สวยเลยคลิปวันนี้ตอนนี้การ Birthday Team หนึ่งมีเยอะมากๆนี่ผมว่ามันน่า40กว่าตัวเพื่อนๆคือมีเยอะขนาดนี้โอกาสออกมันเยอะนะเพื่อนๆแบบช่วงนี้คือถ้ามีแพ็คอะไรอ่ะไม่ต้องดองแล้วนะ promo นี้คือ promo ที่ควรจะซัดให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆมี coin เอาไปจัดไอ้51 พีแพ็ค loop Birthday อีกครับติ้งอัปเกรดยาวๆนะครับแล้วก็ลุ้นกันได้เลยรวมถึงของรางวัล FUT Champ ที่ช่วงนี้ก็ boost แพ็คค่อนข้างเยอะใครไม่ได้เล่น week นี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น FUT Champ มาลองไปเล่นกันดูผมว่าพวกนี้มันน่าเสียอยู่นะได้มาก็ได้ใช้กันยาวๆเลยเติมแจ่มเพียบเลยยังไงก็หวังว่าเพื่อนทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปนี้นะเดี๋ยวรอบหน้ามาจัดอีกนะครับหรือใครอยากมาเปิด stream ก็เข้ามาได้เลยนะเข้ามาแชร์เปิดกันได้เลยนะใน Discord หรือจะ PS มาให้ผมเปิดให้แบบนี้ก็ได้ นะครับเพื่อนๆอย่างนี้ก็ขอขอบคุณพี่อลงกรณ์แล้วก็เพื่อนๆที่มาเปิดในวันนี้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม EAFC 24 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ